ตะกร้านำนะครับแล้วก็ใส่ผลไม้เลย โอ้ผลเมื่อละผล ย่างน้ำกลนเพิ่นบ่โอ้
เจ้าเข้าก็มาก็มีเลย
ผล
เขาเจ้าเข้าก็มา
เพิ่นได้ที่นอนมานำเนาะ
ย่างไปเที่ยวฮอดด่านฮอดลานจอดรถประมาณจักเมตร
ไกลเติบอยู่ดิ
100 เมตร 200 เมตร
200-300 เมตรเพิ่นบ่จัก นี่แหละครับทีมงานมานำทีมงานคือเก่ามื้อนี้แฮงย้านแต่บ่มีคนอยู่ เขามานี่ใครอยู่คือจังเป็นคึกคักบัดนึงอยู่ครับ
จะเบิ่งร่องรอยจะเบิ่งร่องรอย มื้อว่าเขาเจ้าทิ่มไว้ได้นี่ สร้างได้มาเฮ็ด
แล้วมีห้อยตีนกีบนะแม่คล้ายๆคล้ายๆห้อยงัวนะเป็นเล็บกีบนะ
อยู่ไสห้อยตี บ่ แสดงว่าสร้างมากกับกระทิง
สงสัย
โอ้เราได้กระถางใหญ่ไปใส่น้ำ
<laughs>
แม่ได้หยังได้ผม
ได้คันห่มได้ถังได้ผลไม้นี่นะครับแนวเพิ่น
ช่วงนี้เนาะ
นี่สินค้าที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งก็คือผลไม้ตลาดฝั่งไทยครับตัวนี้ทางสิเข้าช่องตะอูนะครับ เอาพี่น้องครับมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดฝั่งไทยเฮานำ อันสร้างเพิ่นมา หมางห่านบ่เพิ่นมาเก็บห่านไหนวะ <laughs> โอ้พี่ทางพี่มุนอ้อเนาะ แม่นบ่ครับ สร้างบ่พอมาโอ้ โอ้หันเด้ขี่เพิ่นพุ่น โอ้ อีหลีอีหลีพี่ครับโอ้พุ่นขี่สร้างอยู่ข้างรถพุ่น โอ้ นี่บ่ครับอันห่านนี่เพิ่นหมางลงให้บ่นี่
มวนเบิด
โอ้
คันซั่นก็เป็น ไอ้ผู้เจ้าทายแต่อันคิดอยู่หันแล้วผู้เจ้ามาซื้อของซอยข่อยนี่
<laughs> ขามฟังขามฟัง
มันสิรู้ปูนนี่กัน
จักหน่อยเพิ่นก็สิมาเหมาให้อีกดอก
ไอ้ที่ต่างมาเมาก็ได้
<laughs> สร้างมาเหมาแต่เด็กแต่เมื่อคืนพุ่นล่ะครับมาเมื่อคืนโอ้2 ทุ่ม ช่วง2 ทุ่มสร้างเพิ่นเข้ามาเลาะทางนี้บรรยากาศตลาดฝั่งไทยเฮาครับเนี่ย มีฮอดขี่ช้าง
เปลี่ยนเบิดเลย
เอาเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งบรรยากาศทางนี้จักหน่อยครับ โอ้พี่ก็แม่นตัวนี้ ขี่ช้างตัวนี้ สร้างเด้อครับสร้างป่าอยู่นี่ล่ะ อยู่ภูบุณฑริกนี่นะครับบุณฑริกย้อนมน มีช้างป่าลงมาเลาะ เพิ่นว่ามาหา6ตัวพุ่นเด้อครับ เพียมาเลาะเบิ่งครับว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเฮาเพิ่นขายอิหยังกัน เพิ่นก็จะขายพวกนี้แหละครับนี่เป็นพวกสบู่ยาสระหัวเป็นเครื่องใช้ ชูรสรสดีอิหยังซี้นะครับเนี่ย นี่ล่ะนี่เพิ่นจะข้ามมาซื้อ <laughs> นี่สิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อครับนี่เพิ่นสิมาซื้อสินค้าฝั่งไทยนี่ เดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งข้ามฝั่งไปฝั่งลาวครับ ไปเบิ่งสินค้าทางลาว นี่ล่ะแนวเพิ่นมาซื้อครับมาซื้อกระต่ามาซื้อกระบุงซื้อของใช้เด้อครับเป็นของใช้ทางฝั่งไทย แป้งนัวหรือว่าผงชูรส นั่น ถ้าบ่ใส่บ่กินเพิ่นว่า ซื้อแป้งนัว
อย่างนัว
นี่แหละครับก็จะเป็นพวกพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นสิมาซื้อสินค้าแนวนี้นะอยู่ฝั่งไทยเราซื้อผ้าซื้อมีดซื้อช้อนซื้อของใช้ในครัวเรือนนะครับ พู้นซื้อซันลงซันไล
นี่น้ำก็มี
อีกอย่างครับที่เพิ่นมาซื้อก็จะเป็นพวกนี้ล่ะผลไม้ โอ้ <laughs> มีอยู่นี่แนวอันกันฝนเพิ่น
นี่บ่เอานี่เอาตัวนี้นี่สะใจเลยนี่
โอ้โฮ เข้าได้หลายบ่แนวนั้น <laughs>
สะใจเลยนี่
แต่ละตอนศาสตร์ตลาดไท
สร้างมาเหมาให้
นี่อีแม่เราสิเอาคันห่มใหญ่ เอาอันใหญ่ๆอีแม่มันจั่งได้หลายคน
ได้ว่าจะได้
เอาไปกั้งกัน
หน่อยซ้ำนี่เด้เท่าไหร่นี่ ตัวนั้น80 บาท
80 บาท
นี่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 
แนวนั้นไปปักไว้ให้หน้าดำหน้านำครับ กลางห่ม นั่งกินข้าวในห่ม
นี่เด้บานนี้ซุ่มนี่เด้บานนี้ ซุ่มนี่ร้อยตัวนั้นก็ร้อยตัวขาวน่ะ
อันยาว100
เอาแม่เจ้าเขาบ่เอาจ้ะ มันขาต่อพร้อมแม่ ไปไว้ให้หน้า
มัน
บ่บ่
<laughs> มันสิพาไปเฮ็ดเวียกเนาะครับ <laughs> มันสิพาไปเฮ็ดเวียกอีแม่อีแม่เลาอยากได้อันสั้น
แม่
คันห่มคันห่มครับหรือว่าร่ม เพิ่นได้กระต่าหยังล่ะน้อนี่เนาะ
บักเงาะบักเงาะ
โอ้มาซื้อบักเงาะ พี่น้องทางลาวครับนี่ล่ะสินค้าที่เพิ่นมาซื้อก็จะเป็นสินค้าไทยเป็นพวก ของกินลูกชิ้นฮอตดอกอิหยังซี้นะ นักสำรวจ <laughs>
มาทายเบิ่งสร้างทำลายของแม่ค่ะ
แม่นครับจังว่ามาเที่ยวนี้คือจังว่าเป็นมุ่นๆบัดนี้ <laughs>
สร้างมาทำลายของแม่ค่ะห่านเทพังเบิด
เพิ่นมาหลายโตเพิ่นว่ามา5-6โตเพิ่นบ่ครับเพิ่นว่า
แม่นอยู่ดอก
มีทั้งลูกกันแหละมีขี้น้อยขี้ใหญ่ มุ่นเบิดแล้ว
ทั้งกะยาวขนาดแท่งมันยังเหยียบ
<laughs> มาค้นหาแนวกิน เออ โอ้มุ่นเบิดเด้อพี่น้องครับพุ่น
เบิดเลยเว้ย
พุ่นน่ะเห็นติ จักแม่นห้อยอิหยังคือห้อยอันนี้ก็มีแหม มันห้อยงัวนี่ นี่ๆๆครับพี่น้องครับนี่เป็นห้อยเป็นกีบแหมนี่ บ่รู้ว่าจะชัดหรือบ่นะ นี่เป็นตีนกีบสองกีบแบบนี้ครับ เป็นกีบเป็นอันนี้ นี่ตรงนี้ชัดเลยครับนะ เป็นแบบสัตว์ป่านะพี่น้องนี่เป็นกีบๆเนี่ยพี่น้องว่าห้อยอีหยังครับ เป็นห้อยตีนกีบอยู่ ป่าทางบุณฑริกยอดมน
ยังเห็นห้อยน้ำ
บ่ห้อยหยังเป็นกีบไหม
ห้อยเป็นกีบสิเป็นหยังหรอห้อยมา
บ่เหลว เป็นกวางเป็นเก้งเป็นหยังว่าซั่นตัว
มันเป็นห้อยสร้างบ่
บ่นะนี่เป็นห้อยตีนกีบนะเป็นเล็บกีบ ห้อยงัวบ่
สัตว์ป่าคือกัน
ผู้ใดเอางัวมาเลี้ยง ใช่ป่ะครับ
ใส่เน็ตหยัง
อ๋อมันตอนนี้บ่มีสัญญาณครับ
เขาถ่ายคลิปถ่าย YouTube ถ่ายหยังมันบ่ได้ใส่เน็ตครับ
มันบ่ได้ใส่เน็ตเฮาถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ
วิดีโอซื่อ
แม่นเฮาเอาเมื่อตัดต่ออยู่หม่องมันมีสัญญาณเนาะ
เขาจะไปตัดต่อไปเฮ็ดอยู่หม่องเฮือนเฮามันมี
แม่นครับ
อันนี้คือถ่ายซะก่อน
แม่นตอนนี้เฮาเก็บไว้เก็บภาพเก็บหยังเฮาไว้นะ ป๊าดเนี่ย ครับ บักลิ้นจี่เพิ่นบู๊ยมันหน่วยใหญ่แท้ พันธุ์จักรพรรดิคือเพิ่นว่านั่นบ่แม่
แม่นแม่น
โอ้นี่นะ สมพอหน่วยบักใหญ่หนึงมันหน่วยบักนาวพุ่นนะ
ไงหน่วยบักไง
หน่วยใหญ่หน่วยงามนี่แหล้วเนาะพี่น้องทั้งลาวเพิ่นก็สิมาซื้อพวกนี้เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่
ซื้อผลไม้รากไม้ซื้อของใช้ทางไทยเฮา แต่ใครอยู่ดอกอันพ่อใหญ่เพิ่นบ่ลงมายามนี่ คันลงมายามนี้เฮาสิไปจังไดนี่ เนาะครับแฮงมาพ้อ ผลไม้เนี่ยแฮงคักเด้อครับนะ
เอาละบ่นางมาเบิ่งมา
พี่พ่อใหญ่เพิ่นมามันก็สิขี่ใส่ไว้นำหมู่นี่ครับ โอ้พี่เพิ่นมีพันธุ์ปลานำ ปลาเพิ่นสิซื้อเมื่ออันปล่อยทางพุ่นบ่ ปลาเพิ่นมาหาเบิ่งพันธุ์ปลา น้ำเต็มห้วยเต็มหนองเต็มบ่อครับยามนี้ เพิ่นขายถุงเท่าใดล่ะแม่ ถุงละ200 บาทอีแม่หาปลาหยังเนาะ เอาหลายๆปลาเด้อแม่ไปปล่อย มีหลายสายพันธุ์พุ่นนะ โอ้มาหลายแต่ถุงนะ ลามาเอาปลาหยังลูก เอาแนวมันปิ่งไว้ๆเด้อมันใหญ่เร็วๆ
จังแม่นเอาปลาไปเลี้ยงขนาดเนาะ
<laughs> เพิ่นมาเหมาปลาไปปล่อยไปเลี้ยงครับน้ำเต็มห้วยเต็มห้องครับยามนี้ นี่ล่ะตลาดฝั่งไทยเฮาจะเป็นประมาณนี้เด้อครับเพิ่นจะขายสินค้า เป็นผลไม้ครับเริ่มไปตั้งแต่ผลไม้รากไม้
ทายเอาของแท้มานำแน่หลักฐาน
ถ่ายเอาล่ะครับ <laughs> จังว่าจักเป็นหยังเป็นหยังเนี่ยมุนเบิดจังว่า ครับ <laughs> เพิ่นจองไว้นำเด้เพิ่นเฮ็ดอันเป็นถิ่นเพิ่น
เดี๋ยวเพิ่นก็มาอีกเพิ่นไม้ไว้เลย
เพิ่นไม้ไว้แล้วครับท่าน ใครอยู่ดอกเพิ่นมายามอันนั้นเนาะคันมายามนี่มันอุ้ยจักสิไปจังไดเลยเนี่ย
เจ้าหน้าที่ว่ามา2 ทุ่มเมื่อคืนออกมาเบิ่งอยู่ ออกมาเบิ่งหัก
ครับ
หูไล่แล้วมีแต่ ยืนเบิ่ง
<laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้คือว่าล่ะครับ
บ่ได้เพิ่นแม่ลูกอ่อนนำเพิ่นว่า
โอ้
แม่ลูกอ่อน
เพิ่นมาเป็นครัวเลยเนาะมาเบิดครัว เพิ่นว่ามาหาหกตัวพุ่นนะเพิ่นว่า
มาหกโตเมื่อคืนสองคนเราออกมาเบิ่ง
ครับ โอ้แท่งน้ำก็ปุ้ยๆคือกันตัว
โอ้ยนั่นแหละเตะดังแรง
แห่งเสียงดังแห่งเตะดีเลยว่าจังเนาะอู้ยแท่งเหล็กเด้อพี่น้องครับพุ่นมนยุบเข้าไปเลยพุ่น ได้ยินเสียงตึงๆแห่งเตะดีแล้ว <laughs> บรรยากาศตลาดฝั่งไทยเฮาก็จะประมาณนี้ครับเพิ่นจะขายสินค้านี่ล่ะเป็นพวกรองเท้าเป็นเครื่องใช้เป็นผลไม้นะครับ พี่น้องทางลาวเฮาเพิ่นก็จะมาซื้อพวกนี้ บ้านเฮาก็จะเข้าไปซื้อเห็ดครับฝั่งเพิ่นมีเห็ดมีเครื่องใช้คือกันครับทางพุ่นหลายแนวคือกัน แต่ว่าทางบ้านเพิ่นสิมาซื้อ นี่นะครับเป็นของกิน ไส้กรอกฮอทดอกเป็นดักแด้ เพิ่นได้ตาหยังเนาะนั่น บักโอ้บักลิ้นจี่ใหญ่ ป่ะเดี๋ยวเฮาจังไปเลาะเบิ่งนำกันพี่น้องครับสิพาข้ามฝั่งมาพุ่น นี่จะเป็นพี่น้องทางลาวพุ่นเพิ่นมาเอาคันห่มใหม่ <laughs> ซื้อคันห่มใหม่นะแม่ฝนกำลังมาเดี๋ยวนะ ครับ ฝนมาฝนมาครับช่วงนี้ก็มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมา ดูแลความปลอดภัยนะครับ ดูแลความสงบนำ ใส่งอบนี่แหล้วเพิ่นสิไข่กว่าหมู่ ฝนตกกับบรรยากาศฝนตกลิ่นๆจักหน่อย มีห้อยกีบ ตีนกีบนำด้วยครับเป็น น่าจะเป็นพวก กวางบ่เป็นเก้งเป็นกวางหรือมันเป็นหยังบุ โอ้ยเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นเอาผลไม้บ่ ได้เข่งแล้วก็ ใส่ตา แบกใส่อันเพิ่นซื้อ <laughs> เพิ่นมาซื้อตะกร้านำนะครับแล้วก็ใส่ผลไม้เลย โอ้เพิ่นเมื่อแล้วเพิ่น ย่างนำก้นเพิ่นบ่โอ้
เขามาก็มีเลย
พุ่น
เขาเจ้าเขามา
เพิ่นได้ที่นองที่นอนมานำเนาะ
ย่างไปเที่ยวฮอดด้านฮอดด้านจอดรถประมาณจังเมตร
ไกลเติบอยู่ดิ
100 เมตร200 เมตร
200 300 เมตรเพิ่นว่าจัง นี่แหละครับทีมงานมานำทีมงานคือเก่ามื้อนี้แฮงย้านแต่บ่มีคนอยู่ เขามานี่ใครอยู่คือจังเป็นคึกคักบัดนี้ครับ
จะเบิ่งร่องรอยจะเบิ่งร่องรอย มื้อว่าเขาเจ้าถิ่มไว้ได้นี่ สร้างได้มาเฮ็ด
แล้วมีห้อยตีนกีบนะแม่คล้ายๆคล้ายๆห้อยงัวนะเป็นเล็บกีบนะ
แสดงว่าสร้างมากครับกระทิง
สงสัย
โอ้เราได้กระถางใหญ่ไปใส่หนัง แม่ได้ยังได้ทุกคน
ได้คันห่มได้ถังได้ผลไม้นี่นะครับเนี่ยเพิ่น
ต้องหาโลนั่นเหลือสองถุง
นี่สินค้าที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งก็คือผลไม้
สิซื้อให้จะได้บ่ถึง เพราะว่ามันมีหมูโจ๊กซิม
บักลิ้นจี่เพิ่นก็หน่วยบักใหญ่เลย เป็นตาแสบของเพิ่น ถุงใหญ่ๆถุงหลายปานใดล่ะครับ
หาโลกลัวหมดขนาด
ป๊าดที่โต
เอ้า
เพื่อนมึงไอ้ป่อนมึง
โอ้เพิ่นมาเหมาแบบ4 โล5 โลเลย
ไปตัวไหนก็หา4 โลร้อย
เอาแม่ของมึง
รวมได้เด้อ
โอ้ยนี่ต้องเพิ่นเต็มกระตาเลยไฟ
หน่อยเก่งขนาด
ได้บักไม้ผลไม้เด้อครับหลายนะ สบายดี มาซื้อหยังน้อผู้สาว
มาเด้อ
นี่แหละครับสินค้าอีกอย่างที่ขายดีพี่น้องทั้งลาวเพิ่นสิมาซื้อผลไม้จังซี่
นี่ตั้งใส่หันเลยก็ได้ตั้งบุเออ
โอ้เพิ่นกำลังเข้ามาเรื่อยๆเนาะ แม่นเพิ่น ไป อ่ะไปพี่น้องครับเข้าไปพุ่นละข้ามฝั่งนำกันบัด ข้ามไปเบิ่งสินค้าทางพุ่น
ด่างว่างเบิดเนาะ
<laughs> มีหยังแหน่บุ ทางในพุ่น เพิ่นกำลังปรับแต่งขึ้นใหม่ <laughs> ตอนนี้ตอนนั้นตอนนี้ตอนพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นว่า มันก็เป็นธรรมชาติเนาะครับเฮามาอาศัยเพิ่น เฮามาอาศัยป่าเฮามาอาศัยป่าทำมาหากินสร้างเพิ่นก็อยู่พื้นที่ของเพิ่น ถือว่าเฮาเป็นผู้มาบุกรุกเพิ่นก็เป็นบ้านเพิ่นเนาะครับ เอา ไปพี่น้องครับ ข้ามฝั่งข้ามฝั่งนำกัน ไปเบิ่งตลาดฝั่งลาวครับบัดนี้มีหยังเนี่ย
สร้างไม้ดีพังมุนเบิดเลย
สร้างมาสร้างมา
ไปนี่ดิอยู่ในป่า
มีฮอดเป็นตีนกีบเด้ เป็นกระทิงหรือกวางหรืออิหยังบุ
บ่มันจงมาสิลงมานํกันเนี่ยเนาะ
สิมาหากินผลไม้ละมั้งติดกินผลไม้บักมี่หอมไรว่าจักหอยบักทุเรียน
นั่นไหมมันจะมาเฮ็ดอีหยังนี่แม่ว่าสิไปทายแล้ว
ใช่ล่ะ
ว่ากันอยู่ดีต้อง
เฮ็ดอีหยัง
ใส่ออกมา
ตะไคร่บ่
คือเฮ็ดตีนแหบใหญ่นี่ล่ะ
เขาจะเอาได้เฮ็ดบ่
แล้วน้ำพูดน้อยๆถือไปแล้วนะนี่ บังอยู่ เด้จอด
เฮ็ดอีหยัง
เอาลงเอาลง
โอ้ละงูออก
อ๋อ
จะฟ้าที่แหละโว้ย
แล้วเขาปลาเราจะได้เฮ็ดพุ่น เอา มีวินเด้อครับ ผู้ใดขึ้นมาหอดนี่ แบบเป็นส่วนมากสิเป็นเพิ่นสิรับฟังเล่าเนาะ
แม่น
เพิ่นสิขึ้นไปพี่น้องทางลาวมาซื้อ
แต่ว่าแต่ของบ่หลายเพิ่นก็พากันย่างเนาะ
อู้วิวดีวิวดี ปอนออกนอกรถเอา เทื่อสร้างเพิ่นบูออกมาจากนี่บ่จ๊ะ
โอ้อย่าว่าเด้อ เอาเด้อ
ผมพ่อลงรถบางหันผมเห็นห้อยเป็นหยังเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่
โอ้ยแม่นบ่บ่นี่ต้นไม้พังนี่
สิแม่นแล้วมันก็สิเลาะมาเบิดนั่นแหละ ป่าแถวนี้มีช้างป่ามีเสือมีทุกอย่างแล้วเนาะเพราะว่าเป็นเขตป่าสงวนป่าอนุรักษ์
ป่าใหญ่เด้
มีป้ายเตือนอยู่เนาะ ระวังช้างป่า
ตามถนนเพิ่นก็จะเตือนว่าระวังช้างป่าอย่างสินะครับ
ซาเด้อสโลว์เด้อ
บรรยากาศ
บรรยากาศทางข้าง
เมื่อนำ
พี่น้องเรากำลัง
แล้ว
โอ้โอ้
แล้วกันย่างแบกเรื่องน้อยๆนี่
เพิ่นบ่นั่งวินปกติก็มีวินอยู่
เฮาจอดครับยินกันที่แนมนาเฮาได้
เออ แบบนี้เฮาก็รับบ่ได้เด้อครับเพราะมันจะมีวินอยู่
ให้กำลังใจได้
เอ้ยเพิ่นย่างมาเป็นเส้นมา พี่น้องทั้งลาวเพิ่นสิมาซื้อเพิ่นซื้อผลไม้ดีเนาะ
ผลไม้
แม่นก็ต้องซื้อผลไม้ดีดี
กูนาแม่นเบิดเดียวนะ เบิดอยู่บ้านแล้วนี่
โอ้ดผู้แห่งคักผู้มาเป็น
นี่พี่น้องเขาฮอดลานจอดรถแล้ว ตัวส่วนมากตลาดที่เขามา
เฮ้ยพี่บอกเพิ่นให้กรอกเอกสารอยู่พี่บ่
ย่างไป
อยู่นะ โอ้
เบิดเลย
ฟังเราเพิ่นข้ามมาหลายเด้อครับ
เครื่องสอยลานจอดรถ
เอาฮอดแล้วครับฮอดแล้วฮอดเดี๋ยวช่วงนี้จะ การข้ามด่านข้ามแดนจะมีขั้นตอนหลายกว่าตอนนะครับเพิ่นให้กรอกเอกสารนำเนาะ
เดี๋ยวจังเว้าสู่ฟังเนาะมันมีหลายแนวเลย
เพิ่นมีการกรอกเอกสารนำครับ
กรอกชื่อกรอกหยัง
แม่นๆตัวนี้จะเป็นแบบ กรอกชื่อว่ามาจากคนเนาะ ถามอายุพร้อมเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันครับ ก็จะเข้มงวดกว่าเก่าจักหน่อยครับไอ้ชุดทุกเทื่อมาเขาจะเสียตรงผ่านด่านพูดนะครับ อยู่เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับเฮาเขามาเขาจะเสียตรงนั้น แม่นเฮาน่าจะกรอกตรงนี้ละมั้ง แต่ก่อนเฮาจะเสียอยู่ตรงพุ่นนะครับค่าผ่านด่านคนละ30ค่ารถ60 บาท พอหลังจากหันก็จะบ่ได้กรอกหยังบัดนี้เฮาจะมีเอกสารมานำตรงพูนครับจะเป็นจุดที่ว่าข้ามแดน ข้ามไปหันก็จะเป็น ฝั่งเมืองสุขุมาครับของประเทศเรา เอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว EP หน้าเฮาโอ้ยบักกะท่อนโอ้ย ดังตับเลย
ครับ
บักกะท่อนบักกะท่อนปลา บักกะท่อนปลาครับพี่น้องครับโอ้คือกันกับบักกะท่อนบ้านเฮา เอา นี่แหละครับพี่น้องครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว เฮาข้าม ด่านข้ามแดนเดี๋ยวเฮาจังอันไปเบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นเฮ็ดขั้นตอนหยังเนี่ย
โอ้มงมีผู้เขียนผู้สิขามไปพุ่น โอ้ <laughs> เขาสิขามไปพุ่นเขาต้องไปเขียนอยู่พุ่น
เออ
ว่าสิไป